Setting ของเกมเนี่ย มันมี time frame ที่กว้างมาก เราอาจจะเห็นเกมนี้ตั้งแต่ World War I ไปจนถึงสงครามอ่าว ผมไม่แน่ใจว่า time frame ที่เกมใช้คือช่วงไหน หรืออาจจะเป็น time frame ของทั้งหมดมารวมกัน เพราะว่าเกมนี้ก็ยังมีความเป็นโลกแฟนตาซีอยู่นิดหน่อย โคตรเกมตีความ จากผู้สร้าง Little Nightmares สู่อ้อมกอดของ THQ Nordic Tarsier กลับมาแล้วกับเกม Reanimal นี่คือ demo ยาวครึ่งชั่วโมงที่เราแทบไม่รู้อะไรเลย แต่ว่าสิ่งที่เรารู้ก็คือ Tarsier เป็นหนึ่งในบริษัทที่ประวัติไม่นานแต่น่าสนใจ Tarsier เป็นทีมพัฒนาชาวสวีเดนที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า 20 ปี ซึ่งภายในเวลานั้นเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มทำเกมแรกเป็นของตัวเอง เขาเริ่มจากการเป็นทีมย่อยที่ไปช่วยเหลือทีมหลักมากกว่าอย่างเช่น ใน DLC ของ Little Big Planet เขาก็เป็นคนช่วยสร้าง หรือแม้กระทั่ง Little Big Planet ภาค 3 ที่เปลี่ยนมือคนทำ Tarsier ก็ยังเป็น Dev Support ที่คอยช่วยอยู่ดี ซึ่งคุณอาจจะเคยเห็น Little Big Planet หลายๆครั้งด้วย แต่ว่าถ้าหากว่าคุณจำชื่อไม่ได้ คุณดูหน้าตัวนี้ อย่างไรก็ตามเกมที่ทุกคนรู้จักกันดีในฐานะ Tarsier ก็คือ Little Nightmares ซึ่งออกในปี 2017 และระหว่างเกมภาค 1 กับภาค 2 เนี่ย ทาง Tarsier ก็ได้มีโอกาสแวะไปทำเกม VR ให้กับ PlayStation ได้แวะไปทำเกม Co-op ให้กับปูนิน แล้วเขาก็ได้เขียน Little Nightmares ภาค 2 ออกมาในปี 2021 แน่นอนว่าทั้ง 2 เกมได้รับคำชมอย่างมหาศาล ทั้งกราฟิก ด้าน gameplay เนื้อเรื่อง ทุกอย่างลงตัวไปหมด บางคนอาจจะบอกว่าภาค 2 ดีกว่าภาค 1 ด้วยซ้ำ ซึ่งหัวข้อนี้ debatable อย่างไรก็ตาม Tarsier ถูกซื้อโดย THQ Nordic ซึ่งนั่นหมายความว่า Tarsier ไม่ได้อยู่ต่อในการทำ Little Nightmares 3 และนั่นคือเหตุผลที่หลายๆ คนอาจจะมองว่าภาค 3 นั้น feeling มันเปลี่ยนแล้วก็ไม่ถึงอารมณ์เท่าที่ควรเมื่อเทียบกับภาคก่อนๆ คืออาจจะมองว่ามือไม่ถึงก็ได้ หรืออาจจะมองว่า direction ในการทำเกมเขาความสยองอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าทีมที่มาทำก็คือ Supermassive และ Supermassive ทำเกมอย่าง Dark Picture Anthology หรือว่าเกมอย่าง Until Dawn The Quarry ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเกมสยอง มันก็เป็นเกมสยองที่ดี แต่ว่า direction ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่หรอกมั้งยังไงรสชาติของ Tarsier คนก็จะคุ้นกันมากกว่าถ้าพูดถึง Little Nightmare แต่ถ้าหากว่าคุณคิดถึงบรรยากาศแบบ Little Nightmare คุณก็จะได้เกมอย่าง Reanimal ที่เป็นการทวงคืนบัลลังก์ของ Tarsier แล้วเราจะได้เห็นกันว่า Tarsier จะยังคงความเจ๋งตัวเองได้หรือเปล่า แม้ว่าแฟรนไชส์ของเขาจะไม่ได้อยู่กับเขาแล้วก็ตาม เช่นเดียวกับทุกเกมของ Tarsier เปิดเรื่องมา ไม่รู้อะไรเลย ไม่มีอะไรที่เรารู้เลยสักอย่าง อย่างเดียวที่เรารู้ก็คือ เราอยู่บนเรือและ นั่นคือแสงไฟ สัญชาตญาณของคุณจะบอกให้คุณตามแสงไฟไปเรื่อยๆ และนั่นคือสิ่งเดียวที่คุณทำได้ มันคือสิ่งเดียวที่คุณเห็นถึงการมีตัวตนอยู่ของมันในตอนนี้ นอกนั้นก็เป็นแค่ผืนน้ำ ที่คุณไม่รู้อะไรเลย
I thought you were dead.
และเด็กชายก็ได้เด็กสาวมาเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง ภายใน gameplay ครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมคงไม่มีอะไรที่จะเล่าได้มากนอกจากว่า นี่คือเกมที่มัน uncanny แล้วก็ surreal เหมือนเดิม จาก Little Nightmares เป๊ะๆแน่นอนว่าความมืดมนของธีมและของงานภาพก็ยังไม่ต่างจากเดิมเช่นกัน ซึ่ง นั่นก็คือจุดที่ผมขัดใจนิดหน่อยก็คือ งานภาพมันมืดมากในหลายๆครั้ง ซึ่งมันมืดระดับที่ว่ามีพื้นที่หนึ่งที่ ถ้าผมไม่ได้เพ่งเนี่ยผมไม่เห็นเลยว่าทางขวามันมีกำแพงไม้ที่เราผลักได้ให้เป็นสะพาน มันมืดแบบนั้นเลย แล้วก็การล็อกมุมกล้องเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนดาบสองคม Direction การล็อกมุมกล้องทำให้ผู้เล่นรู้สึกอึดอัดแล้วก็ ไม่สามารถเห็นสิ่งแวดล้อมรอบๆได้ซึ่ง ทำให้การเล่นเนี่ย มันท้าทายขึ้น เพราะว่าคุณต้องเจอกับความกลัวในสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรอยู่ แต่นั่นก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่ว่าในบางครั้งเราต้องการเห็นสภาพแวดล้อมรอบๆนิดนึงเพื่อ รู้ว่าเราต้องไปทางไหนต่อ อย่างเช่นฉากรถไฟตรงนี้ แวบแรกเนี่ยผมไม่เห็นว่าเราต้องไปด้านหลัง ผมก็เลยวิ่งไปด้านหน้าแล้วก็ตาย แย่จัง แต่ก็ใช่ว่าการดีไซน์แบบนี้จะแย่ไปทั้งหมด เพราะว่าการดีไซน์ของ Reanimal เนี่ยแผนที่มันกว้างขึ้นจาก Little Nightmare ค่อนข้างมาก แล้วก็ให้คุณได้มีอิสระในการสำรวจมากขึ้นนิดหน่อย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราเจอที่แคบใน Little Nightmare กันค่อนข้างเยอะ แต่เฮ้ย เมื่อเทียบกับตอนนี้แล้ว เราได้พื้นที่เปิดขนาดย่อมให้เดินทำ puzzle ซึ่งมันเปิดโอกาสในการทำ puzzle เจ๋ง ๆ ขึ้นมาเยอะมาก ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องน่าสนใจใน Reanimal กันดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้ผมสนใจมันจนถึงกับต้องมาทำคลิป ทั้งๆที่เกมมันก็ออกมาพักหนึ่งแล้ว แล้วผมก็ เพิ่งได้ลองไปเมื่อไม่นานนี้ คือ หนึ่งเลยคือ setting ของเกมเนี่ย มันมี time frame ที่กว้างมาก เราอาจจะเห็นเกมนี้ตั้งแต่ World War One ไปจนถึงสงครามอ่าว ผมไม่แน่ใจว่า time frame ที่เกมใช้คือช่วงไหน หรืออาจจะเป็น time frame ของทั้งหมดมารวมกัน เพราะว่าเกมนี้ก็ยังมีความเป็นโลกแฟนตาซีอยู่นิดหน่อย แน่นอนว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นช่วง time frame ที่กว้าง แต่ว่า คุณยังเห็นไอเดียหลักๆ ก็คือไอเดียของสงคราม เพราะว่าในฉากเริ่มคุณจะเห็นป่าที่มีไฟไหม้ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าคุณได้แบบเล่น Battlefield 1 มา ในแผนที่แรก ๆ ของเกมอะคุณก็น่าจะเห็นอะไรประมาณนี้อยู่เหมือนกัน ก็คือต้นไม้ที่เหลือแต่ ลำต้นใบไม้หายไปหมด กิ่งไม้หายไปหมด หรือว่าพื้นดินที่เหมือนกับเต็มไปด้วยคราบเขม่า อะไรพวกเนี้ยมันเป็นการเล่าเรื่องผ่านสิ่งแวดล้อมในเกมที่น่าสนใจ จุดถัดมาที่ผมสนใจก็คือตัวชื่อของเกมโดยตรง เพราะว่า Reanimal มัน base มาจากการตั้งชื่อตามภาษาละติน เพราะว่า re คือ prefix ของ ภาษาละตินที่หมายความว่ากลับมาหรืออีกครั้ง และ animal รากศัพท์เลยเนี่ยคือ anima anima หมายถึงการหายใจ ชีวิต การเคลื่อนไหวหรือวิญญาณ รากศัพท์มันคือคำที่กว้างมากๆ คือ anima มันพูดถึงสัตว์ก็ได้ พูดถึงการหายใจก็ได้ มันเป็นไปได้ทุกอย่างเลย แต่ถ้าเราพูดว่า reanimal เนี่ย มันจะหมายความว่าอะไร ระหว่างการหายใจอีกครั้ง การเกิดใหม่ เพราะว่าในหัวผมนะ มีความเป็นไปได้2ทางคือ 1 คนที่ตายแล้วกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หรือ 2 ร่างไร้วิญญาณ ถูกสิงด้วยอะไรสักอย่าง มันอาจจะเป็นการกลับมาหรือเป็นการเชิดหุ่นก็ได้ คุณจะได้เห็นเหล่าคนตัวแฟบในเกมมหาศาลที่นอนอยู่ตามพื้นบ้าง หรือไม่ก็คลานมาไล่ล่าเรา ซึ่งพวกนั้นอ่ะผมเลยมองว่ามันอาจจะเป็นการสิงร่างหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นการทดลองชุบชีวิต ถ้าหากว่าคุณได้ตามวรรณกรรมของ HP Lovecraft เนี่ย ยุคก่อน Cthulhu Mythos นะ แบบก่อนหน้านั้นอีกอะมันจะมีนิยายเรื่องหนึ่งชื่อว่า Reanimator Reanimator เนี่ยเล่าถึงนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่ต้องการจะสร้างสสารที่ใช้ปลุกศพขึ้นมาให้มีชีวิตได้ แน่นอนว่าสสารนั้นไม่สมบูรณ์ และสิ่งที่ได้ก็คือซอมบี้ หรืออะไรก็ตามที่คล้ายกันเพราะว่าในยุคนั้นคอนเซปต์ซอมบี้มันก็ยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้นนะ แน่นอนว่าอะไรแบบเนี้ยมันคือการเล่นบทพระเจ้า ซึ่ง ทุกๆครั้งที่มีการเล่นบทพระเจ้าในโลกมนุษย์เนี่ย จบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ในหัวผมเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือฉากที่เราถูกไล่ล่าโดยคนตัวแฟบพวกนั้น มันเหมือนกับการพยายามชุบชีวิตครั้งแรกที่ มันไม่ได้ผล มันกลายเป็น abomination ที่ถูกทิ้งร้าง แล้วก็กลายเป็นเหมือนกับ เหล่าสัตว์ไร้สมอง แต่ว่าเมื่อเทียบกับอีกอย่างหนึ่งคือ ใน ฉากหนีฉากไล่ล่าครั้งสุดท้ายเนี่ย เราจะได้เห็น หนุ่มในหมวกเฟโดรา ซึ่ง พ่อหนุ่มหน้ามนคนนี้เนี่ย เขา มีความนึกคิด โอเคเขาไม่ได้มีบทพูดกับเรา เขาไม่ได้มีท่าทางที่ดูมีเหตุผลและพูดคุยได้ แต่ว่า เขามีความสามารถในการค้นหา ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยคือการพัฒนาของ ความพยายามในการชุบชีวิต หรือว่าการสิงร่างของอะไรก็ตามที่เกมไม่ได้เปิดเผย ผมว่าเป็น setting ที่น่าสนใจนะ ใน setting ที่เป็นสงครามเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการใช้แก๊ส เพราะว่าอย่างที่บอกฮะ เนื่องจากว่าช่วงสงครามมันกว้างมาก อาจจะเป็น World War I ไปจนถึง Gulf War และช่วง World War I และ World War II เนี่ยมีการใช้แก๊สเป็นอาวุธเคมี ตรงนั้นก็เป็นจุดน่าสนใจที่ว่าในสภาพแวดล้อมที่แม้แต่พืชพันธุ์ต้นไม้ถูกเผาไหม้จนไม่เหลือซากเนี่ย อะไรที่จะกลับมาอยู่ในตัวคนพวกนั้นที่ถูกดูดร่างกายจนแฟบไป ผมไม่รู้ คุณก็ไม่รู้สิ คุณอาจจะเดาถูกก็ได้ เราไม่มีทางรู้เลยว่า Tarsier จะเล่นตลกอะไรกับเราหรือเปล่า เส้นเรื่องของ Tarsier ที่เขียนมาใหม่นี้จะเป็นยังไงเราก็ต้องไปรอดูกัน เพราะว่ายังมีอีกหลายปมที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่างเช่น เด็กคนที่ 3 ที่เราต้องวิ่งตามหา หรือว่ากลุ่มคนที่มองเราตอนที่ตกลงไปในบ่อน้ำ อะไรพวกเนี้ยมันยังเป็นสิ่งที่ผมหาความเชื่อมโยงไม่ได้ แล้วก็เป็นจุดที่เว้นว่างให้หลายๆคนได้ไปนั่งคิดกัน ผมไม่หวังว่าเราจะได้ Little Nightmare ภาคใหม่ ผมหวังว่า Tarsier จะสร้าง Reanimal เป็นรสชาติใหม่ๆ ในธีมใหม่ๆ แต่ว่า ถ้า Tarsier สามารถดึงผู้เล่นให้จมอยู่กับความคิดตัวเองได้เหมือนเดิมเนี่ย ผมรู้สึกว่าต่อให้เปลี่ยนธีมเกมหรือว่ารสชาติของเกมเนี่ย ยังไงเกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่ดีได้อีกเกมหนึ่ง ก็ รอดูฮะว่า Tarsier จะ cook อะไรออกมาให้เรากินกัน